สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เตรียมพบกับรายการ
วาไรตี้คนแปลกจุดนัดพบของคนแปลก
Music Stop วันนี้นะครับที่ผมถือกีตาร์นี้ไม่ใช่ทั้งกีตาร์ผมและไม่ใช่ทั้งผมเล่นเองนะครับ เพราะวันนี้จะมีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งครับ เขาเป็นมือกีตาร์ฝีมือดี ชื่อว่า
แจ๊บสอสยาม JLF
ครับขอทั้งแสงทั้ง music นะครับต้อนรับเขาอย่างสวยงาม
เอาละครับ
ปรากฏตัวมาอย่าง slow motion ต้องดึงนะครับไม่ดึงไม่ขึ้นนะครับ คนคนนี้ ครับ อย่าตีกันครับอย่าตีกันโอ้ ใจเย็นครับใจเย็น ออกเลยครับผมจะปิดลง
อ๋อครับอ๋อครับโอ้ปิดเร็วครับโอ้แฟน
ก็ เก้าอี้ครับขอเก้าอี้ขอเก้าอี้นะครับ
ขอกี้ให้กับแขกรับเชิญนะครับ
เชิญครับ โอ้ยหนูนี่น่าครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้พี่ให้ทิปครับ5 บาทนะครับ5 บาทอย่างต่ำ
ครับ
เอาละครับ
นี่ครับกีตาร์คู่ใจของคุณนะครับ
ใช่แล้วครับ
เอาละครับ
ผมต้องเอาผมสีแดงนะครับ
ช่วงแรกของรายการวันนี้ของเรามี
เราจะสัมภาษณ์เขานะ
ช่วงแนะนำตัวนะครับคนนี้ก็ชื่อ แจ๊บหรือชื่อจริงพัชระเจงกีฬา เขาเรียนจบเลยครับ
กศนครับ
โอ้โห
แล้วโอ้
จบสูงแล้วเนี่ย
ย่อมาจาก
จบสูงเลยครับ ย่อมาจากอะไรครับ
ย่อมาจากอะไรครับเนี่ย
ก็อดซิลล่าน้อยครับ
แล้วต่อมหาลัยไหนครับนี่ต่อมหาลัยไหนครับนี่
เฮ้ย
ต่อมาอะไร
มาอะไรครับ
ออกครับ
โอ้ออกฟอร์ดเลยนะครับ
ออกเหล็กครับ
โอ้สุดยอดครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ออกฟอร์ดนั่นแหละครับหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับออกเหล็กนี่แหละครับ
แล้วการทำงานของคุณนะครับชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงครับ
คุณเห็นไหมล่ะครับ
แบบนี้นะครับ
คุณเห็นไหมล่ะครับผมทำอะไร
ครับ
โอ้ทำอีกแล้ว
คุณเห็นไหมผมทำอะไร
คุณอยู่ในวงการนี้มากี่วันแล้วครับ
ต้องปีกี่ปี
ต้องปีสิครับ
กี่ปีถามว่า
กี่ปีแล้วครับ
1 วันครับ
อ้าวบอกให้พูดปีแท้ๆตอบหนึ่งวันนะครับโอ้
เออ
เขากวนจริงๆ
กดไม่ได้ครับหม้อผมพัง
ว่า
ไปซื้อไม้ไหม
ใช้กระทะก็ได้ครับ
อะไรครับ
ไม้ไหม
ไม้โอ้ไม่เป็นไรครับมันไม่มีพายอยู่แล้วครับ
แล้วครับผมจะมาตีหัวพ่อคุณครับ
อ๋อเหรอครับโอ้ยน่าเจ็บนะครับ
อ๋อ โอ้ยไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
แล้วคุณมีเพื่อนกี่คนครับ
อยากรู้เหรอครับ
ครับ
ครับ
สืบข้อมูลเอาครับ
โอ
อ้าว
้
แล้ว
พูดเล่นครับพูดเล่น
คุณมีแฟนไหมครับ
มีครับ
ง่ายครับเขาไม่มี
แล้วครับ
หลายตัวด้วยครับ
หรอกครับ
ฮะ
หลายตัวด้วยครับ
ไม่ตัวเลยเหรอครับ
ตัวละกี่บาทครับตัวละกี่บาทครับ
ตัวละ250 บาท
โอ้การมีแฟนเขาทำให้สาวๆหลายคนและกระเทยหลายตัวต้องผิดหวังนะครับ
แพงนะครับแพง เพราะคนที่เขาชอบเป็นกระเทย
โอ้ยเดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเลยครับแฟนอยู่พัดลมนะครับ
อ้าว
เอา
แป้เลย
งงสัตว์
แป้เลย
หลายตัวหลายตัว
ไอ้นี่ คุณเป็นเพื่อนเรามากี่ปีแล้วครับนี่นิสัยอย่างนี้
คุณเป็นเพื่อนผมกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ป.4 ยันม.6
แหละม.6
โอ้โห
เลยเหรอครับ
ครับ
แล้วตอนนี้คุณมไหนครับ
ม.2
ว่าไปนั่น
ว่ามานั่นครับแล้วคุณจบมหาลัยได้ไงครับคุณอยู่ม.2
อ๋อผมเดาไปงั้นแหละครับ
<laughs> ออกกว่า
แล้วที่ถือกีตาร์นี้เล่นอะไรเป็นบ้างครับนี่
ออกเหล็กครับ ไม่เป็นครับถือโชว์เล่น
อ่ะแล้วเป็นกีตาร์ได้ไงเป็นนักกีตาร์ได้ไงอ่ะ
น้องเทพครับ
ป้าสุดยอดครับคนนี้เล่นเพลงครับจัดไปครับเพลงหนึ่งครับ
ต้องช่วงที่สองไม่แข่งเล่นเพลงเลย ฝีมือก็ดีจริงครับมีเสียงร้องแต่เขาไม่ขยับปากนะครับสุดยอดจริงๆมีเสียง
ผมไม่ใช่คนร้องนะครับ
เขาแปลกจริงๆครับสมกับชื่อรายการ
มีเสียงกลองแต่ไม่มีคนตีนะครับ
อ๋ออันนี้เขาเป็นเอฟเฟกต์จาก กีตาร์ผมครับ
โอ้โหสารพัดประโยชน์ซื้อตัวเท่าไหร่
สารพัดประโยชน์ครับ อยากจะทราบว่ากีตาร์คุณรุ่นอะไรครับ
อ่านอย่างรวดเร็ว
กีตาร์คุณรุ่นอะไรครับ
เออ อะไรครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกครับ
โอ้โห
แล้วครับแล้วซื้อมาในราคากี่บาทครับนี่
40,000 ตัดศูนย์ออกให้หมด
โอ้
ผมซื้อมา
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอ
ให้เขาพักก่อนนะครับแล้วช่วงที่สองจะมาโชว์ฝีมือที่แท้จริง
ให้เขาพักก่อนนะครับ
ของผมนะครับดูไม่ได้นะครับ
เอาละครับ ดูไม่ได้ไม่ได้ เอาละครับพักช่วงนี้ก่อนนะครับไปรับชมโฆษณาสักครู่นะครับ หยุดหยุดหยุด